การ อ่ะคู่รองโอเคสักครู่เรียบร้อยนะอ่ะสวัสดีน้องชาย
สวัสดีครับ
เจอกันอีกครั้งนะวันนี้คู่ชกเราก็เจอกันอีกครั้งนะเจอพี่อีกครั้งเจอคู่ชกอีกครั้งเสมอกันมาวันนั้น
ครับ ครับ
วันนั้นร้อยเท่าไหร่
ร้อยเก้า
วันนี้ก็ร้อย
ร้อยเก้าครับ
ลดไปเท่าไหร่เมื่อเช้า
ลดไปหนึ่งปอนด์นิดๆครับ
หนึ่งบอลไปซ้อมอยู่ที่
ซิมบีมวยไทยครับ
กี่วันรอบนี้ซ้อมมาเบ็ดเสร็จ
ซ้อมมาหนึ่งเดือนครับ
เราฝีมือหรือเข่าหรือว่าสไตล์ยังไง
อ่าครบเครื่องครับ
คล้ายๆไหมเขาเขาเขาสไตล์ไหนเขาเขา
ฝีมือครับ
ฝีมือนะเราสูงเท่าไหร่
สูงร้อยประมาณร้อยเจ็ดสิบครับ
น้ำหนักของเราปล่อยๆปีนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
ห้าสิบห้าครับ สิบเจ็ดครับ
ชกมวยมารวมๆสี่สิบเอ็ดไฟต์ล่าสุดเสมอ
สี่สิบเอ็ดไฟครับ เสมอ
ก่อนหน้านั้นชนะหรือแพ้
ชนะรวดเจ็ดไฟ
อ่าเจ็ดไฟต์แล้วมาสะดุดวันนี้เจอเขาอีกครั้งหนึ่งวันนั้นมันเสมอหรือลูกลูกไหนคิดว่า
ลูก เขาเตะขาดีครับ
อ่าเราก็แก้มา
ครับ
วันนี้สนุกแน่นอนเอาลูกหลานจากจังหวัด
สนุกแน่นอน จากจังหวัดตรังครับ
อ่ะใต้ชนใต้อ่ะคว้าไฟครับเชียร์นะวันนี้
ฝากเชียร์และเป็นกำลังใจให้ด้วยครับเอาชัยชนะกลับบ้านแน่นอนครับ
ขอโชคดีครับโอเค
ผมครับ
ชื่ออะไรครับ
วันประเด็จเกียรติออกมาครับ
วันนี้เราเจอกับปฏักทองคำมานะเคยปะทะกี่ครั้งละ
ใช่ ครับ
ครั้งหนึ่งเป็นไง
เสมอ
เสมอกันมาที่ไหนวันนั้น
ที่ตะวันนา
วันนี้เจอกันใหม่วันนั้นวันนั้นร้อยเท่าไหร่
ร้อยเก้า
วันนี้ร้อย
ร้อยเก้ามานะ
เวทเดิมนะเราไปซ้อมอยู่ไหน
ในช่วงนี้ย้าย
สนจงมวยไทยใกล้ๆนี่เองกี่วันใช่ไหมซ้อมมาอ้ออยู่ใต้ลืมไปกี่วันซ้อมมา
อีกสองอาทิตย์ได้
สองอาทิตย์เราเป็นไงเข่าฝีมือหรือว่าสไตล์ไหน
ฝีมือ
คู่ต่อสู้
ไม่ว่า
เข่านะเราชกมวยมารวมๆ
หกสิบหกสิบได้
น้ำหนักเราบ่อยๆเท่าไหร่
ห้าสิบสามวัน
ปีนี้เราอายุเท่าไหร่แล้ว
จะสิบแปดเลย
ล่าสุดผลงานเป็นไง
เสมอ
เสมอคนนี้นะอ่าวันนี้เจอกันใหม่อ่าลูกหลานจากจังหวัด
สตูครับ
ฝากแฟนข่าวเชียร์ในเด็กสตูลเอา
ฝากเชียร์ผมด้วยครับปีนี้จะทำให้เต็มที่ครับ
โอเคก็จุดดีนะบ้าง